เท่าที่ควร จากเหลือมิชชันนารีเพียงสามคนในสยามนะคะสามคนเหลือสองแล้วก็เหลือหนึ่งคน จนกระทั่งปลายรัชกาลที่สามถึงมีมิชชันนารีกลับมาใหม่นะคะ นี่ให้ดูรัชกาลที่สามนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีการสร้างวัดนะคะ ก็มีวัดคอนเซปชัน มีวัดซานตาครูสนะคะ วัดจันทบุรี วัดกาลวานะคะ หรือแล้วก็มีการสร้างวัดสามเสนนะคะ เพื่อรวมกลุ่มชาวจีนและก็ชาวยวนนะคะ มีวัดกาลวาเนี่ยค่ะ เพื่อรวมชาวจีนนะคะ แล้วก็เมื่อมิชชันนารีกลับมาเกิดการเปลี่ยนแปลง มิชชันนารีไม่ได้นำเอ่อเฉพาะหนังสือเพลงลาตินที่ทำมิสซามาเท่านั้น แต่นำหนังสือเพลงที่เป็นภาษาฝรั่งเศสมาด้วย ภาษาฝรั่งเศส แล้วก็เพลงลาตินต่างๆนะคะ ซึ่งก็เป็นข้อสันนิษฐานว่าเพลงแม่พระต่างๆที่เราใช้ขับร้องในประเทศไทยเนี่ยก็เข้ามาในสมัยรัชกาลที่สาม รวมทั้งในเรื่องของแตรวงนะคะ ธรรมเนียมในการแห่ก็เข้ามาเพราะมันเป็นเรือรบของอเมริกันเนี่ยนะคะ เข้ามาในสมัยนั้น จนถึงรัชกาลที่สี่ อันนี้ถึงจะบอกว่าเป็นเรื่องของจุดเปลี่ยนนะคะ ที่เกิดการพัฒนาทางด้านดนตรีที่เริ่มชัดเจนมากขึ้นนะคะ ก็ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ไปถึงคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งก็เป็นตรงกับสมัยของรัชกาลที่แปดนะคะ นี่ก็คือภาพของรสี่ และนี่ก็ภาพของพระสังฆราช มีใครทราบไหมคะว่าใคร ท่านปะเลอกัวค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะคุณพ่อนะคะ ท่านปะเลอกัวเนี่ยเป็นผู้ที่มีความรอบรู้มาก แล้วก็เป็นครูสอนของรัชกาลที่สี่นะคะ สอนภูมิศาสตร์ สอนดาราศาสตร์ สอนภาษา แล้วก็แต่งพจนานุกรมสี่ภาษาขึ้น ทั้งลาติน ทั้งอังกฤษนะคะ แล้วก็มีทั้งภาษา ภาษาไทยด้วย ท่านเชี่ยวชาญมากนะคะ ทำให้การเผยแพร่ศาสนากลับมาอีกครั้งหนึ่ง รัชกาลที่สี่ก็อนุญาตว่าแต่นี้ต่อไปเนี่ย มิชชันนารีสามารถใช้ภาษาไทยในการสอนและการตีพิมพ์หนังสือได้ ไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาวัดอีกต่อไป และข้อห้ามต่างๆที่มีมาแต่เดิมว่าห้ามเผยแพร่ศาสนาก็ให้ยกเลิกค่ะ อันนี้จะให้เห็นภาพนะคะ อันนี้คือภาพของท่านผู้นำ แปลว่าเรากำลังอยู่ในสมัยของรัชกาลที่ห้านะคะ ถ้าถ้าเราสนใจประวัติศาสตร์เราก็จะทราบว่าบุคคลผู้นี้ก็คือจอมพลปนะคะ ในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยเริ่มมีคณะนักบวชเข้ามาค่อนข้างมากนะคะ เราก็มิสซังก็ขยายไปราชบุรีนะคะ แต่มันก็มีวิ วิกฤตของชาติที่มันทำให้เหมือนกับเป็นตัวที่การเผยแพร่ศาสนาเนี่ยมันไม่เคลื่อนไหวเคลื่อนที่ไปอย่างได้ดีเท่าที่ควรนะคะ ตอนนี้ก็มีคณะเซนคาเบียนเข้ามา คณะอุสลินเข้ามา ซาเลเซียนเข้ามาแล้วนะคะ เกิดสงครามอินโดจีนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นไม่นานก็มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองของไทย แล้วก็มีสงครามโลกครั้งที่สองตามมา เป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้ห่างกันมากนัก เกิดอะไรขึ้นเมื่อเกิดสงครามอินโดจีน ทุกคนโยนความผิดไปให้ฝรั่งเศส ทีนี้ตกที่นั่งลำบากก็คือมิชชันนารีของเราส่วนใหญ่ก็เป็นชาวฝรั่งเศสทั้งหมด จะเผยแพร่ศาสนาเนี่ยกับคนไทยก็ไม่ได้รับการยอมรับเท่าที่ควรแล้วนะคะ เพราะว่าเหมือนเป็นประเทศที่มารุกรานประเทศไทยในสมัยนั้นนะคะ ทำให้ต้องเชิญให้คณะซาเลเซียนเนี่ย เพราะว่าซาเลเซียนนี่เป็นพระสงฆ์ชาวอิตาลี อิตาลีไม่ได้มีปัญหาอะไรกับไทยนะคะ แม้กระทั่งช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง อิตาลีก็อยู่ฝ่ายเดียวกับเรานะคะ ขณะที่ฝรั่งเศสอังกฤษอะไรเงี้ยคนละฝ่าย เพราะฉะนั้นจึงให้พระสงฆ์ซาเลเซียนเนี่ยเข้ามาดูแลมิสซังแทนพระสงฆ์ชาวฝรั่งเศส ซึ่งถูกส่งกลับประเทศถูกจับขังเข้าคุก มิสซาไม่สามารถทำได้ ตอนนั้นวัดถูกปิด หลายๆวัดถูกเผา มีการเบียดเบียนศาสนาค่อนข้างมากนะคะ คุณพ่อบุปผานะคะ สลับเชื้อนะคะ เล่าให้ฟังว่าในสมัยนั้นเนี่ยจะมีคนมาคอย รัฐบาลจะส่งคนมาสอดส่อง ว่ามีการแอบทำมิสซาที่ไหนบ้างนะคะ ทุกคนต้องไปแอบทำที่บ้านพ่อ จะร้องเพลงเนี่ยก็ร้องไม่ได้ เพราะว่าร้องก็ต้องมีศมีเสียงดังนะคะ คนต้องแบบร้องกันในใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ก็ต้องหมดจนหมดสิ้นสงครามครั้งที่สองไปแล้ว สิ้นสุดตรงที่ญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้สงคราม มิชชันนารีชาวฝรั่งเศสถึงกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ สังเกตนะคะว่าในช่วงนี้ที่บอกไปว่าช่วงสมัยที่สองเนี่ยเมื่อมีมิชชันนารีกลับมา มีการนำบทเพลงต่างๆที่เป็นเพลงฝรั่งเศสกลับมา ทำให้เกิดเป็นยุคของการแปลบทเพลงจากภาษาฝรั่งเศสมาเป็นภาษาไทยนะคะ ก็จะเป็นทำนองเพลงที่เรารู้จักเพลงแม่พระต่างๆนะคะ นะคะ พระสงฆ์เนี่ยก็บอกบอกว่าเป็นผู้สอนร้องเพลงนะคะ พระสอนพระสงฆ์และซิสเตอร์เนี่ยจะสอนสอนการอ่านภาษาลาตินนะคะ เริ่มมีการพัฒนาดนตรีที่ชัดเจนขึ้น นักขับร้องทุกคนจะมีหนังสือเพลงที่เรียกว่า Liber Usualis ในนั้นจะบรรจุบทเพลงลาตินที่ใช้ในแต่ละภาคของพิธี ทุกคนจะร้องได้หมดนะคะ ตอนที่ไปสัมภาษณ์อาจารย์ประคิน อาจารย์ประคินบอกว่าผู้สูงอายุทุกท่านเนี่ยร้องลาตินได้ขึ้นใจ ร้องได้หมด ไม่ไม่ต้องรู้หรอกค่ะว่าแปลว่าอะไร แต่ร้องได้ทุกบทนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งก็ไปสัม ภาษณ์ จำชื่อไม่ได้เราเป็นสัตบุรุษนะคะ แต่ว่า ชื่ออะไรคุณพ่อจำได้ไหม
ที่ไหนที่ไหนครับที่ไหน
ที่ผู้ที่เป็นผู้ชายอะค่ะ ที่นุ่งผ้าขาวม้าแล้วร้องเพลงละตินให้ฟัง
ราชบุรี
ราชบุรีนะคะ ร้องได้ทุกบทจริงๆค่ะ ให้ร้องอะไรก็ร้องได้หมดเลย โดยที่ไม่ต้องดูโน้ตไม่ต้องดูหนังสือ เราก็แต่งตัวเท่มากคือนุ่งผ้าขาวม้า แต่ว่าร้องภาษาละติน คือถามว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยอเมริกามีใครร้องอย่างนี้ได้ไหมร้องไม่ได้นะคะ เป็นที่เป็นที่น่าทึ่งจริงแล้วคือรู้สึกว่าตัวเองอยากยกย่องมากเลยค่ะ ตอนนี้คือเราให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยร้องได้จริงๆลาตินทุกบทนะคะ นี่ซิสเตอร์อังโตเนตเนี่ยที่ พระฤทัยนะคะที่กรุงเทพเนี่ยก็บอกว่า สมัยก่อนเนี่ยต้องเตรียมเมื่อต้องร้องต้องร้องให้ดีไม่งั้นก็ไม่สง่า ว่าอาจารย์ประคินบอกว่าผู้สูงอายุที่วัดร้องลาตินได้ขึ้นใจโดยไม่ต้องรู้ว่าแปลว่าอะไรเนื้อก็ไม่ต้องดูนะคะก็เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เราเห็น แต่จะให้ดูหน้าตาของ หนังสือเพลงนะคะซึ่งเพลงต่างๆที่เราร้องเป็นภาษาไทยนี้ที่เกิดจากการแปลเพลงจากเพลงฝรั่งเศส เป็นเพลงพวก proper หรือว่าเพลงส่งเสริมความศรัทธาหรือเป็นเพลงในที่เรามาใช้ในภาคถวายรับศีล ไม่ใช่เพลงประเภทกรีเอกอริอานะคะหรือเพลงศักดิ์สิทธิ์นะคะ นี่คือหน้าตาของเพลงนะคะรวมทั้งหนังสือเพลงไทยคริสตัง นะใครไม่เคยเห็นเล่มนี้นะคะ อันนี้ก็เก่ามากแล้ว
ต่อมาจะเป็นคริสตังร้องเพลงภายหลัง
นะอันนี้ไทยคริสตัง
ครับ
คริสตังร้องเพลงนี้คือจะมาที่หลังไทยคริสตังอีกทีหนึ่งนะคะ เก่าๆสังเกตนะคะมีการเป็นชีทเพลงแล้วก็เย็บเป็นเล่มเขียนด้วยลายมือ นะคะ คือเอ่อพ่อเจ้าวัดแล้วก็พระสังฆราชเนี่ยท่านจะลงมือแปลบทเพลงเองแล้วก็เขียนเองรวมทั้งสอนขับร้องด้วยตัวท่านเอง ค่ะ อันนี้นะคะเล่มนี้เนี่ยถึงแม้จะมีการให้ใช้เป็นภาษาไทยแล้วอันนี้คือการ เขียนคำอธิบายวิธีการช่วยมิสซา เป็นภาษาไทยเพื่อให้คนเข้าใจอันนี้คือโดยพระสังฆราชแปรอสนะคะ ก็ทำหนังสือช่วยมิสซาโดยใช้ตัวอักษรภาษาวัดเพื่อให้เด็กช่วยมิสซาเนี่ยสามารถตอบรับกับพระสงฆ์เป็นภาษาละตินได้แต่ว่าก็คือเขาก็ใช้เป็นตัวอักษรภาษาวัดเนี่ยค่ะเขียนนะคะ แล้วก็มีที่จันทบุรีนะคะมีการตั้งโรงเรียนนะคะที่หัวไผ่ โรงเรียนสอนการขับร้องนะคะขับร้องเป็นภาษาละตินแล้วก็ใช้ตัวอักษรภาษาวัด คริสตังในช่วงนั้นก็ยังไม่ค่อยมีคนไทยมากนะคะ จึงภาษาวัดจึงเหมาะที่สุดแล้วอะค่ะ อันนี้ต้องเป็นคนที่มีความสำคัญมากกับการพัฒนาบทเพลงไทยในพิธีมิสซาก็คือพระสังฆราชแจงเกิดสว่างนะคะ พระสังฆราชมิสซังจันทบุรีนะคะ จริงๆแล้วท่านอยู่ที่หลายมิสซัง นอกจากจันทบุรีแล้วยังอยู่ที่กรุงเทพ แล้วก็อยู่ที่ราชบุรีด้วยค่ะนะคะ คือสมัยนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยห้ามใช้ภาษาไทย แต่ว่าท่านแจงเนี่ยเห็นว่าจำเป็นนะคะ อยากให้คนที่มาร่วมมิสซาทุกคนเนี่ยเข้าใจได้นะคะ อันนี้คือได้ไปสัมภาษณ์ซิสเตอร์บุญศรีนะคะ คณะพระกางเขนที่จันทบุรี ก็เล่าให้ฟังนะคะ ก็คือท่านก็จะเอาเพลงของฝรั่งเศส เพลงของละติน แล้วก็เพลง Gregorian Chant เนี่ยค่ะ มาเขียนแล้วก็มาแปลด้วยตนเอง นอกจากนั้นเนี่ยท่านยังแต่งเพลงเองด้วยเป็นเพลงไทย เช่นเพลงที่เปิดให้ฟังตอนแรกนะคะ เพลงโปรยดอกไม้ หรือเพลงที่ว่าเพลงเทวดานะคะ ก็จะมีคนออกมาเด็กๆออกมาโปรยดอกไม้แล้วก็ร้องเพลงนะคะ ท่านเองก็เปิดโรงเรียนสอน สอนด้วยตัวท่านเองทุกคนต้องเรียนนะคะ โรงเรียนนี้สอนอะไร สอนภาษาฝรั่งเศสด้วย สอนภาษาละตินด้วย สอนการอ่านโน้ต สอนดนตรีทุกเรื่อง แล้วคนที่จะเป็นครูคำสอนจะต้องมาเรียนนะคะ แล้วก็ต้องเรียนขับร้อง จะเป็นครูคำสอนก็ต้องขับร้องเพลงเป็นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูลายมือของท่านนะคะ ทุกอย่างเนี่ยเพลงที่อยู่ในขั้นตอนของพิธีเนี่ยยังใช้ขับร้องเป็นภาษาละตินทั้งหมด แต่ตอนนี้สังเกตนะคะ Stabat Mater เป็นเพลงเป็นตัวอักษรภาษาไทยแล้วนะคะ อันนี้คุณพ่อประชาชาติก็สามารถร้องให้ฟังได้ใช่ไหมคะ
นั่นจริงที่เราเคยร้อง Stabat Mater dolorosa Juxta crucem lacrimosa
นะคะคือสมัยก่อนถ้าสังเกตนี้มันก็จะเป็นกุญแจเสียงนะคะ แล้วเราก็ไล่ตามตัวโน้ตไปนะคะ โดทีอะไร โดทีลาโซฟา แล้วก็ไล่เสียงขึ้นไป ดังนั้นจึงมีการสอนการขับ
ลาซอลลาซอลลา
อ่านโน้ตนูน นะอย่างที่พ่อเนี่ย พ่อเขาก็ไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ ทีนี้ท่านแจงไม่ได้แค่เขียนคำอ่านออกมาเป็นภาษาลาติน ให้เราเข้าใจได้ว่ามันเป็นตัวอักษรภาษาไทยเราก็อ่านออกใช่ไหมคะ ท่านเองก็แต่งด้วยนะคะ อย่างเงี้ยเพลงพวกชาวชุมพานะคะ แปลว่าท่านก็มีความรู้ดนตรีมากนะคะ แล้วท่านก็แปลด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้เห็นถึงการวิวัฒนาการของเพลงที่เป็นฝีมือของท่าน ทั้งหมดเนี่ยทั้งเล่มนี้เนี่ยนะคะ เทียบจะเรียกว่าเป็นหนังสือเพลงไทยที่ใช้ในพิธีเล่มแรกนะคะของประเทศไทยนะคะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม สังเกตนะคะว่าเขียนด้วยลายมือของท่านเอง ในส่วนภาคแรกของหนังสือเล่มนี้เป็นเพลงภาษาลาตินทั้งหมด แต่เขียนออกมาเป็นคำอ่านภาษาไทย แล้วช่วงกลางของหนังสือเป็นการแปล ช่วงท้ายของหนังสือเป็นเพลงที่ท่านแต่งเอง ทั้งหมดเป็นภาษาไทยทั้งเล่มนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าท่านทำยังไงนะคะ อันนี้ก็พยายามศึกษากลับไปว่าวิธีการที่ท่านใช้ท่านใช้ยังไงนะคะ ให้ดูเพลงนี้นะคะ จริงๆเพลงนี้เป็นเพลงที่ที่เรารู้จักเป็นอย่างดี ถ้าคุณพ่อร้องให้ฟังเนี่ยเราจะรู้ได้อย่างดีเลย
Adeste fideles. นะ
นะคะ ทราบใช่ไหมคะว่าคือเพลงอะไรนะคะนะคะ เริ่มต้นเนี่ยเป็นภาษาลาตินนะคะ หลังจากนั้นขั้นตอนที่สองท่านก็เอามาเขียนเป็นคำอ่านภาษาไทย
อ๋อ
อันนี้ยังเป็นอ่านออกมาเป็นภาษาลาตินอยู่ โดยที่ทำนองไม่มีการเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นเลย ขั้นตอนที่สามแปลเป็นภาษาไทยนะคะ ทีนี้เมื่อแปลเป็นภาษาไทย
นี่ภาษาเก่า
ถ้าสังเกตดีๆนะคะ Adeste Fideles มีกี่พยางค์นะคะ แล้วก็ภาษาไทยถัดมาชาวเราเหล่าคริสตังนิกาย
นี่ภาษาเก่าเลยเนี่ย
ค่ะ อันนี้คือเนื้อเก่านะคะ มันจำนวนพยางค์มันไม่เท่ากัน ทีนี้เมื่อมันไม่เท่ากันเนี่ย มันต้องมีการเปลี่ยนทำนองนะคะ อันนี้จะให้เห็นชัดๆนะคะ เมื่อแปลออกมาแล้วนะคะ ไอ้ตัวนูมตัวนี้นะคะ ไอ้ตรงคำว่า de เนี่ยนะคะ เนี่ยที่เป็นสองพยางค์เนี่ย มันถูกแตกออกมาเป็นสามตัวนะคะ เดี๋ยวให้คุณพ่อร้องให้ฟังนะ เปรียบเทียบ
Adeste fideles.
เพราะภาษาไทยค่ะคุณพ่อ
ขอเชิญท่านผู้วางใจคราวนี้จะไม่มีเอื้อนแล้ว
อ่าอันนี้นะคะ จริงๆต้องเป็นชาวเราเหล่าไอ้คริสตังนิกายเนี่ยค่ะ
ชาวเราเหล่าคริสตังนิกาย
เห็นไหมคะว่าตอนท้ายประโยคมีการเปลี่ยน เพราะว่าเนื้อเพลงมันถูกเปลี่ยนออกไป ทำให้ไม่สามารถจะเก็บพยางค์ไว้รวมกันหรือเอื้อนได้ เลยต้องเพิ่มเปลี่ยนค่าตัวโน้ตซะ นะคะ ไอ้วิธีการแปลงแบบนี้เนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าเทคนิคของ contrafactum เกิดขึ้นในทุกๆประเทศที่มีการเอาเพลงลาตินมาแปล ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะประเทศไทยนะคะ Peter, Doctor Peter, are do you have the same problem in your country when uh, the Latin text has to be translated into uh, into your own language?
There are always problems changing from one language to the other. Sometimes you have to make the notes smaller, sometimes longer. Many times you add new notes. It's every anytime you translate, you, the editor or composer has to make changes.
ค่ะ อันนี้นะคะที่เรียกว่าเทคนิคเรียกว่า contrafactum คือการแปลงนะคะ ขยายหรือว่าเกิดจากการแปลมานั่นเอง ทำให้ทำนองเดิมเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ ที่นอกจากท่านแจงแล้วนะคะ ก็มีอีกท่านหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือมาจากคณะเซนต์คาเบรียลนะคะ Brother Ludovico ท่านแต่งเพลงไว้เยอะนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเพลงที่เราใช้ขับร้องทุกวันนี้ก็เป็นเพลงของ ท่านเยอะมากเลยนะคะ ก็ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ยท่านขออนุญาตพระสังฆราชเพื่อแปลโดยเฉพาะ เพราะว่าท่านเองก็เห็นเหมือนกันว่าในเมื่อเราเผยแพร่ศาสนาให้คนไทยมากขึ้น จึงจำเป็นจะต้องสร้างความเข้าใจ ทั้งหมดเนี่ยเกิดก่อนการสังคายนาวาติกันครั้งที่ครั้งที่สองที่จะมีการอนุญาตให้ใช้เพลงภาษาภาษาไทยในพิธีนะคะ นี้จะให้ดูตัวอย่างเพลงฝรั่งเศสนะคะ Ave Maria de Lourdes นะคะ แม่พระเมืองลูร์ดจริงๆแล้วเพลงนี้เนี่ยเราก็เป็นเรารู้จักกันดีนะคะ เดี๋ยวจะลองให้ ด็อกเตอร์ Peter could you please sight read?
อ่า And flat French.
O Virgin, okay. O Virge Maria, le toutes chrétiennes, agneau des qui chez vous irrapant. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria.
แล้วเพลงนี้เนี่ยนะคะก็ยังมีคือไม่ได้ต้นกำเนิดเนี่ยเป็นเพลงภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็ยังมีแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ You have the English version?
Well, just today a book was returned to me, and it has the Canadian, trans- another translation. This song was originally in French, but when it was written, there were a lot of challenges in Europe. France and England did not get together very well. So when the English Catholic musicians wanted to use this music, they couldn't celebrate an event happening in France. This is about the appearance of Mary in Lourdes, a city in France. So the English changed the lyrics so that it would be politically safe for, and reasonable for them. So they changed the song to be called Immaculate Mary.
Peter, just a second, let me translate what you say.
Okay.
ค่ะอาจารย์ปีเตอร์เนี่ยก็บอกว่าเพลงนี้นะคะต้นกำเนิดมันเป็นเพลงฝรั่งเศสก็จริงนะคะ เป็น traditional air หรือเพลง folk song นั่นเองนะคะแล้วก็มันเป็นเพลงแม่พระเมืองลูร์ดฝรั่งเศส ทีนี้เมื่อมันเผยแพร่ไปเนี่ยอังกฤษกับฝรั่งเศสในสมัยนั้นเนี่ยเป็นศัตรูกัน ดังนั้นอังกฤษก็ไม่อยากที่จะมาร้องโดยใช้เนื้อของฝรั่งเศส จะต้องทำอะไรที่แปลกเปลี่ยนแปลงไป ก็เลยแต่งเนื้อขึ้นมาใหม่ แต่ว่าใช้ทำนองฝรั่งเศสเดิมนะคะ ก็เป็นเพลง Immaculate Mary
จานธันวา
Immaculate Mary, your praises we sing. You reign now in heaven with Jesus our King. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria.
So, Doctor Peter, what will, is the difference between the French text and the English?
The French text celebrates the appearance of Mary in a city in France, and in the English, it doesn't mention that city at all. It just talks about Mary being wonderful and talks about heaven, talks about Mary, no mention of French cities.
ตัดเมืองลูร์ดออกไปนะคะ แต่ก็ยังพูดถึงแม่พระอยู่ และนี่ของไทยอะคะ ของไทยก็คือเพลงนักบุญและเทวาใช่ไหมคะ ถ้าถามว่าเนื้อเหมือนกันไหม เมื่อแปลก็ไม่เหมือนนะคะ นะคะ ประโยคแรกของฝรั่งเศสคืออัลเบมาริยา ถูกไหมคะ แต่ของเราขึ้นมานักบุญและเทวา นะคะ เพราะฉะนั้นมันมีวิธีการทำได้หลายแบบ แบบแรกที่ให้เห็นไปก่อนคือ เมื่อมีการเป็นภาษาไทยแล้ว เราเปลี่ยนทำนองคำซะ เพื่อให้ตรงกับคำในภาษาไทย แบบที่สองก็คือเก็บทำนองไว้เหมือนเดิม แต่แต่งเนื้อเข้าไปใหม่นะคะ อันนี้ก็คือแบบที่โชว์ให้ดู ที่แสดงให้ดูเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ก็คือเพลงนักบุญและเทวา ทำนองเหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ นอกจากนั้นนะคะ อันนี้ให้เห็นความงามของ เอ่อภาษาไทยนะคะ
ตำราช่วยมิสซา
ตำราช่วยมิสซานะคะ เอ่อคณะซาเลเซียนเนี่ยมีความต้องการที่จะให้คนช่วยมิสซาเข้าใจเป็นภาษาไทยนะคะ ก็อันนี้ใช้ที่มิสซานี่เป็นบทตอบรับระหว่างพระสงฆ์กับผู้ช่วยมิสซานะคะ ในหนังสือศักดิ์สิทธิ์ หนังสือเพลงศักดิ์สิทธิ์ในช่วงแรกก็จะเป็นคำอธิบายนะคะ เห็นไหมคะ
ชอบใช้
จะได้สังเกตมีการแปลนะคะ เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต ข้าพเจ้าจะไปยังแพทย์พระแท่นของพระเป็นเจ้า ข้าพเจ้าจะไปยังพระเป็นเจ้าผู้ทรงประทานความชื่นบานแก่วัยหนุ่มของข้าพเจ้านะคะ อันนี้ก็คือเห็นภาษาที่ใช้ในช่วงนั้นนะคะ ถ้าเรามาพูดในสมัยนี้เนี่ย ก็จะถามว่าสัตบุรุษรุ่นใหม่เนี่ยค่ะ คงจะไม่เข้าใจแน่นอนว่ามันหมายความว่ายังไง ดังนั้นมันก็คือการเปลี่ยนทางวัฒนธรรมของประเทศเราด้วยค่ะ นี้ซาเลเซียนเนี่ยเมื่อเข้ามาก็เอาหนังสือเป็นพระสงฆ์อิตาลีก็เอาภาษาอิตาเลียนเข้ามาด้วยนะคะ เช่นเพลงคันตาเดโนมิโนนะคะ ทราบคุณพ่อหรืออาจารย์ปีเตอร์อยากจะร้องดีคะ
Anyone who knows? Cantate Domino, canticum novum, cantete omnes terra, alleluia. Benedicite caeli et exultate. Starts a little low. Deo, salutare nostro. Then repeat
ค่ะ
I first played this in Canada Army as a military march.
Mm.
Handel used the same music for some instrumental music.
Uh,
ค่ะสังเกตไหมคะว่าผู้ประพันธ์เพลงก็คือ Handel นะคะ Handel ก็เป็นนักประพันธ์เพลงที่สำคัญในสมัยบาโรกนะคะ แต่งเพลงเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นในเพลงประเทศไทยเราเนี่ย จริงๆแล้วเราขับร้องเพลงของนักประพันธ์ที่ยิ่งใหญ่ของโลกเนี่ยมานานนะคะ ทั้งบาคทั้งแฮนเดล แล้วก็ขับร้องที่มิสซังท่าแร่
ที่ราชบุรี
แล้วก็ที่ราชบุรีมาก่อนนะคะ นี่ดูอันนี้นะคะ อันนี้ก็คือ ความพยายามนะคะ ใช้ตอนนี้มีการพิมพ์แล้วไม่ได้เป็นลายมือเขียนแบบท่านแจงแล้วนะคะ แล้วก็เป็นการพิมพ์ภาษาละตินเป็นภาษาไทยนะคะ เตเลอุม ค่ะ อันนี้ก็คือที่ราชบุรีเหมือนกันนะคะ เป็นการเขียนโน้ตนะคะ แต่ถ้าเราดูแล้วเนี่ยลักษณะการเคลื่อนที่ของตัวโน้ตเนี่ยนะคะ ก็มาจากทำนองอิตาเลียนเหมือนกัน มีคำแปลภาษาอิตาเลียนอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็ใช้เป็นการเขียนนะคะ แล้วก็เย็บเป็นเล่ม จะมีอย่างนี้เยอะมากนะคะ จะเป็นตึงนะคะที่ราชบุรี ตอนที่ไปค้นเนี่ย คือเลือกไม่ถูก ไม่รู้จะจับตรงไหนเลยเหมือนกันนะคะ แต่เห็นว่าในช่วงนี้รัชกาลที่สี่ รัชกาลที่ห้า รัชกาลที่หกเนี่ย เป็นช่วงที่เราเติบโตทางด้านเพลงไทยค่อนข้างมากนะคะ อันนี้ ที่โรงเรียนนะคะ ทาซิซิโอ
R C C O เนี่ย
ใช่ค่ะนะคะ ก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม นะคะ คุณพ่ออัลฟอนโซนะคะ คุณพ่อแฟแรนะคะ ก็ต้องการที่จะทำหลักสูตรสำหรับการเรียนดนตรีขึ้นนะคะ ทีนี้ไอ้โรงเรียนเนี้ยสอนดนตรีจริงๆนะคะ เป็นหลักสูตร สี่ ปี เรียนเรียกปริญญาตรีดนตรีเลยในสมัยนั้นนะคะ ทีนี้เจ้าอาวาสแต่ละที่เนี่ยก็จะส่งมาส่งฆราวาสมาเรียนนะคะ เป็นฆราวาสก็คือครูคำสอนนั่นเอง เพื่อมาเรียนวิชาดนตรีมาขับร้องมาเล่นออร์แกนนะคะ โรงเรียนทาซีซีโอเนี่ยสอนอยู่ถึง สิบเจ็ด ปีนะคะ ถ้าใครได้อ่านอุดมสารปีที่แล้วในภาพนี้ดึงมาจากอุดมสารของปีที่แล้วนะคะ ก็เป็นนะคะโรงเรียนดนตรีน่าจริงๆน่าจะก่อนมหาวิทยาลัยที่จะเปิดสอนดนตรีด้วยซ้ำไปนะคะ ถ้าจะพูดถึงแล้วเนี่ยจุฬาลงกรณ์ไม่ได้เป็นที่แรกที่เปิดสอนคณะดนตรีนะคะ แต่เป็นที่โรงเรียนนี่แหละค่ะ ทาซีซีโอ ค่ะ แล้วก็พูดถึงเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือเรามีชาวอเมริกันเข้ามาขึ้นมามากขึ้นรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าใช่ไหมคะมีการติดต่อกับยุโรป วัฒนธรรมแตรวงแตรวงชาวบ้านอันนี้มาจาก ที่ใช้เรือรบอเมริกันเนี่ยเข้ามานะคะเรือรบเทนเนสซีคนไทยเนี่ยเวลามีแห่นาคมีอะไรเนี่ยชอบอะไรที่มันครึกครื้นอยู่แล้วเพราะนั้นมีเสียงกลองเบสดรัมเนี่ยดังก็ชอบนะคะก็รู้สึกว่าเอ้ยเอามาใช้ดีกว่าแล้วก็เอามาใช้กับการแห่ด้วยนะคะงั้นถ้าเห็นว่าที่บางนกแขวกนี่ก็จะเยอะนะคะความมีชื่อเสียงของแตรวง สามารถซ่อมเครื่องดนตรีบราสแบนด์ได้ทุกชนิดนะคะก็คือที่นี่นั่นเองนะคะ แล้วนอกจากจะวงแตรวงแล้วก็มีการนำไวโอลินเข้ามานะคะ นอกจากไวโอลินแล้วยังมีเปียโน เปียโนหลังแรกนะคะ ที่ใช้ในวัด ใช้ที่ คณะอุสุรินทร์ ตอนนั้นมาแม่วงประจักษ์เป็นคนเอาเข้ามานะคะมาแม่ก็ไปขออนุญาตพระสังฆราชบอกว่า จะขอใช้เปียโนเนี่ยในพิธีมิสซาได้ไหมนะคะพระสังฆราชก็อนุญาตจึงเป็นการใช้เปียโนครั้งแรกนะคะ ก็มีการเอาเปียโนเข้ามานะคะแล้วก็ ก็คือภายหลังออกมาเข้ามาใช้ที่อุสลินนะคะ แล้วก็ในสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยก็มีเปียโนที่ใช้ในพระราชสำนักนะคะก็มีเปียโนเข้ามาแล้วนะคะ ปัจจุบันเปียโนหลังนั้นก็ไม่อยู่แล้วนะคะ แล้วมีวงไวโอลินมีวงแตรนอกจากนั้นยังมีวงแคนนะคะ คือ แคนเนี่ยเป็นที่ใช้ในทุกพื้นที่นะคะโดยเฉพาะทางภาคอีสานมีทางทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ความมีเอกลักษณ์ของแคนก็คือ mouth I'm talking about mouth organ แคนเนี่ยมันสามารถทำเสียงโดรนได้ก็คือเสียงที่มันลากค้างไว้เช่นเดียวกับออร์แกน ดังนั้นจึงมีการนำแคนเข้ามาใช้แทนออร์แกนในวัด ออร์แกนเนี่ยมันมีราคาแพงแต่แคนเนี่ยมันถูกกว่าคนเล่นก็เล่นได้เยอะกว่าก็สร้างเป็นวงซะ นะคะก็มาใช้ด้วยกัน เพลงในพิธีมิสซาเนี่ยตอนนี้เราเริ่มเห็นใช่ไหมคะว่าเริ่มมีการแปลเพลงไทยถามว่าในมิสซาเนี่ย ใช้ขับร้องอะไร จริงๆแล้วยังเป็นภาษาลาตินทั้งหมดนะคะ แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยนะคะเริ่มเอาเพลงไทยที่มีการแปลนะคะในไทยคริสตังหรือหนังสือเพลงของท่านแจงเนี่ยนะคะที่อะไรที่เป็นบทลาตินก็ใช้ในขั้นตอนของพิธีเพลงไทยเพลงแม่พระทั้งหลายแหล่เพลงส่งเสริมความศรัทธาจะเล่นก่อนพิธีแล้วก็เล่นหลังพิธี นะคะหลังจากนั้นจึงเริ่มเอามาใช้ในช่วงรับศีล แล้วก็ใช้ตอนปิดพิธีช่วงรับศีลเนี่ย ธรรมดาในช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นความนิยมคือใช้ไวโอลินบรรเลง นะคะ ก็ คลาสสิกนะคะ คลาสสิกกันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าที่หกแล้วนะคะ หลังจาก ช่วง ของการเริ่มต้นพัฒนาเพลงไทยแล้วเนี่ย มันจะมาเข้าสู่ช่วงนี้ที่เรียกว่าสังคายนาวรรณการครั้งที่สอง ทีนี้ อยากจะฟังต่อหรืออยากจะพักก่อนไหมคะ เผื่อจะจะได้ทานกาแฟนะคะคือด้านนอกเนี่ยมีกาแฟ
ฟังต่อจบช่วงนี้เหลืออีกนิดเดียวใช่ไหม
ก็เออมัน
นะแต่ช่วงที่สองจะเป็นไอ้พวกเนื้อไอ้ตัวหนังสือ
ก็ก็ รัชกาลที่สามรัชกาลที่สี่แล้วอะค่ะ ช่วงที่สามเอ้ยช่วงที่สามช่วงที่สี่แล้วอะค่ะ
นะ ต่อต่อที่จะจบจะจบแล้วใช่ไหม
จะพักไหม
แต่ยังมีช่วงที่สองเอาให้จบตรงนี้ช่วงแรก
ไม่ก็
ต่อได้นะ
นะคะคือเอากับทานกาแฟ